Grote.
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับข้าวนอกนาเช่นเคยค่ะพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์ ตอนเช้าเช้าค่ะพี่น้องค่ะ เสียงยังไม่ค่อยมีเลยป่วย อุ้ย ผมเป็นอะไร เสียงยังไม่ค่อยมีค่ะ เป็นหวัด เอ่อ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนเราไปเดินกันที่หมู่บ้านนะ หมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านกังหันลมกับพี่น้อง หมู่บ้านกังหันลมหรือว่าที่คนเนเธอร์แลนด์เรียกว่าคินเดอร์ไดค์ นั่นเองค่ะพี่น้องเราไปเดิน ไปเดินที่โน่นอากาศมันดีค่ะ ไปเดินเล่นค่ะพี่น้องค่ะ ไปเดินเล่น
Na twee kilometer, neem afslag tweeëntwintig richting Alblasserdam en Kinderdijk.
อืม อากาศดีก็เลยไป เดินสูดอากาศบริสุทธิ์กับพี่น้อง ไปตอนเช้าเช้า ไปเดินเล่นหน่อยนึง ไปดูกันกับพี่น้องหมู่บ้าน หมู่บ้านกังหันลมกับพี่น้องเราไปกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เปล่า
Ja. Grote fout dat ik ben gestopt.
<laughs> เปล่า
Ja, ja, goedemiddag.
<laughs>
Oh nee, goedemorgen.
บ่าวขับรถก็เลยได้ไป ไม่ต้องขับเอง หมู่บ้านกังหันลมนี้เป็นมรดกเอ่อ อ่าโลกนะคะ พี่น้องค่ะ ขึ้นขึ้นอ่าเป็นมรดกโลกตั้งนานแล้วนะคะ พี่น้องเป็นอะไรที่ ที่ดังมากค่ะถ้า เอ่อทัวร์อะไรมาอย่างนี้เขาก็มาเที่ยวที่ หมู่บ้านกังหันลมนะคะ พี่น้องหรือว่ากินเดอได วันก่อนที่ในฤดูหนาวเก้านอกนาเคยไป ไปเดินเล่นไปดูสเก็ตน้ำแข็ง ตอนนั้นข้าวนอกนาถ่ายให้พี่ๆน้องๆดูแล้วนะคะ คลิปหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านกังหันลมนี่นะคะ พี่น้องค่ะ เราไปดูกันอีกครั้งหนึ่ง ไปเดินเล่นค่ะพี่น้อง ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะในหมู่บ้าน หมู่บ้านกังหันลม หรือว่ากินเดอได ที่ เนคนเนเธอร์แลนด์เรียกกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องไปกับข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะ เดินเข้าไปดูในหมู่บ้านกังหันลมตอนฤดู ฤดูใบไม้ร่วงค่ะพี่น้องไปดูกันค่ะถึงแล้วค่ะพี่น้องคนมากันตั้งแต่เช้าค่ะ จอดรถเต็มเลยเข้ามาถึงก็ นั่นน่ะซ้ายมือเข้านอกนาเป็นร้านขาย ของที่ระลึกเลยกับพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศประมาณนี้ให้ดูกับพี่น้อง รอบๆ คนมากันเต็มเลยวันนี้อากาศดีด้วยกับพี่น้อง มันมีอ่ะมันมีแดดค่ะพี่น้องค่ะ ซุ้มดอกไม้ค่ะ หน้าร้านขายของที่ระลึกค่ะพี่น้องค่ะ แต่จริงมันเป็นที่เก้าอี้นั่งดอกไม้นี้ เลื้อยขึ้นไป ปิดปิดที่นั่งหมดเลยกับพี่น้อง ซุ้มดอกไม้ สวยนะ ชอบดอกไม้สีม่วงๆอย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่าวก็มาค่ะพี่น้อง ฮัลโหล <laughs> บ่าวก็มา เข้ามาถึงกับพี่น้องก็ ข้างร้านขายของอ่ะ ขายของฝาก ก็ มายืนบนสะพาน บนน้ำนี้เลยค่ะพี่น้องวิว มันย้อนแสงค่ะ ไม่ทราบจะเห็นกันดีไหมเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับพี่น้อง นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง มายืนอย่างนี้ แล้วนี้มีร้าน ร้านอ่ะ ขายของฝากแล้วก็เอากาแฟมาดื่มข้างนอกได้ค่ะพี่น้องค่ะ โน่นฝั่งโน้นก็มีคนก็มากันเต็ม นี่แหละอย่างนี้แอบดูบ้านส่วนตัวเขากับพี่น้องดูสิ อยู่ริมน้ำตรงกันตรงกันข้ามกับทางถนนในหมู่บ้านนี่เลยค่ะ ในหมู่บ้านน่ะ กังหันลมนี่เลยค่ะบ้านเขานั่นน่ะ บ้านคนน่ะเขาอยู่ตรงนี้ แต่ มีมี เอ่อมีคลองเล็กๆกั้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ ในอย่างนี้ ไอ้โน้นก็เป็นเสาโบสถ์ค่ะมองเห็นเสาโบสถ์ไป นี่นะคะพี่น้อง นี่แหละ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ หมู่บ้านนะกังหันลมเป็นมรดกโลกนะคะพี่น้องค่ะดูคนมาสิคะ ตอนนี้ก็สิบแค่สิบโมงกว่าๆตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ดูคนสิ เต็มหมดเลยเขามาเดินมาเที่ยวกันนะ นี่แหละหมู่บ้านน่ะกังหันลมคนจะเยอะทั้งปีค่ะพี่น้องไม่ไม่ว่าหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนหรือหรือว่าหน้าไหนค่ะหน้าหนาวก็สวยไปอีกแบบหน้าร้อนก็สวยไปอีกแบบนึง ตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิ เดี๋ยวพวกหญ้าคาอะไรมันก็ตายกับพี่น้องแล้วมันจะเป็นหน้าหนาว พอหน้าหนาวแล้วก็มีแต่น้ำค่ะคนเข้ามาเล่นสเก็ตกันอีกค่ะสเก็ตน้ำแข็งอีกค่ะพี่น้องค่ะหมู่บ้านกังหันลม อายุเก่าแก่สามร้อยกว่าปีค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะกินได คนมาเที่ยวกันเยอะค่ะพี่น้อง เนี่ยคนเต็มหมดเลย ตอนนี้ยังเช้าอยู่ค่ะ เต็มข้างทางอ่ะพี่น้องค่ะ นั่นน่ะเห็นไหมคน นี่นี่คนเดินกัน คนมากันเต็มค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ อายุสามร้อยกว่าปีค่ะ นี่ เป็นสองข้างคลองเลยค่ะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็อย่างนั้น สองสองฝั่งคลองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสองกลางสองฝั่งคลอง คนเต็มเต็ม เดี๋ยวพอหน้าหนาวหญ้าคา หญ้าคานี้มันก็ตายนะคะ พี่น้องข้างๆเนี่ยมันก็ตาย มันก็ตายหมดแล้วก็มีแต่น้ำ มีแต่น้ำกับกังหันลม หน้าหนาวก็สวยนะพี่น้อง มีแต่น้ำกับกังหันลมแล้วพอ พอหนาวมากๆ ในคลองมันก็เป็นน้ำแข็ง แล้วคนก็มาสเก็ตแล้ววิวกับ กังหันลมจะสวยมากค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ ข้างในก็มี บุคลากรสำหรับ บอกเล่าเรื่องต่างๆในสมัยก่อนนะคะพี่น้อง สามร้อยกว่า สามร้อยกว่าปีมาแล้วเมื่อก่อน กังหันนี้ดึงน้ำเข้าดึงน้ำออกสำหรับการทำเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ยกับพี่น้อง เนี่ยอันนี้อันใหญ่ ใหญ่ก็เท่าเท่ากันนั่นแหละใกล้ใกล้ก็ประมาณเท่ากันหมดแหละ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ข้างใน แล้วมีบุคลากรอยู่ค่ะ เกานกนาจะหันให้ดูรอบๆนะคะพี่น้องค่ะ นี่หันให้ดูรอบๆเห็นไหมคะ เยอะเลยค่ะพี่น้อง หลายตัวนะคะกังหันลมเนี่ย แล้วมันจะมีโครงเข้ามาอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ มีกลองเข้ามาโน่น เรืออะไรอ่ะโน่นจอดอยู่ เรือกำลังวิ่งเข้ามา อ๋อ เรือสำหรับล่องเรือดูค่ะพี่น้อง ต้องเที่ยวล่องเรือได้เลยค่ะ นี่แหละ เวลามาเที่ยวก็นั่งล่องเรือก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ทวนแสงนะ พระอาทิตย์ฝ่าอยู่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับพี่น้องค่ะ คนเยอะแยะหมดเลย มา ล่องเรือ ล่องเรือในคลองนี้นะคะพี่น้อง เขานกนามาติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้อง อ่า สะพานมันเปิดกับพี่น้องค่ะ สะพานเปิดเพื่อให้เรือ ให้เรือนี้เลยค่ะ ที่ต้องเที่ยวเนี่ย ที่สำหรับทัวร์นี่แหละผ่าน ผ่านไปในคลองรอบๆค่ะ สะพานก็เลยเปิดเขานกนามายืนอยู่เมื่อกี้ใกล้ๆนี่ใกล้ๆเนี่ยหนึ่งเมตรอ่ะ <laughs> เนี่ยเรือนักท่องเที่ยวค่ะพี่น้อง ทัวร์เขามาเที่ยวค่ะ มีเรือด้วยนะคะพี่น้อง ข้าวนอกนาว่าต้องจองก่อนนะสำหรับกรุ๊ปทัวร์มาตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะ สะพานเปิด
We zijn aan het denken, vroeger, vroeger voerden ze toch eigenlijk in dingen in een trein, nooit in, nooit in een boot.
คนก็มายืนคอยคุยกันกับพี่น้องกรุ๊ปทัวร์ที่จะเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์ก็มายืนคอยกันอยู่ เพราะว่าสะพานมันเปิดกับพี่น้อง ดีนะสะพาน หลงปิดอีกแล้ว ข้าวนอกนาก็ได้เดิน ข้ามไป ถนนตรงกลางคลองกับพี่น้อง ปิดลงแล้ว เดี๋ยวตีกั้นมันก็ขึ้นแล้วก็เดินได้เลยค่ะ หลังนี้ฝั่งคลองนี้นะ พี่น้องฝั่งคลองนี้หลังนี้นะ เออ กังหันลมนี้เป็นบ้านเขานะพี่น้องนั่นเห็นไหมบ้านเขา แล้วหลังคาสีส้มๆนั้นเป็นที่เก็บของเก็บเอ่ออุปกรณ์ในการทำสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เป็นบ้านเขาหลังนี้ นี่ที่ข้าวนอกนายืนอยู่ตรงนี้ตรงข้ามเอ่อคลองนี่ เป็นท่าเรือของเขานะที่มาจอด เอ่อมาจอดเรือก็มีเรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องฝั่งโน้นก็มีมีเรือเล็กๆเห็นไหมคะ เรือเล็กๆของเขานั่นน่ะ นี่มีเรือนี่บ้านเขาค่ะพี่น้องหลังนี้บ้านเขา กังหันลมอันนี้เป็นบ้านเขาค่ะพี่น้อง นี่ นี่แหละ เขาอยู่ในนั้นแหละใหญ่มากนะ ใหญ่แล้วสวยงามนะข้างในอ่ะ เยอะเลยนะนี่ที่เนเธอร์แลนด์คนจะอยู่เอ่อเป็นบ้านในในกังหันลมอะค่ะพี่น้อง เขาก็ชอบอย่างนี้นะชอบแบบสมัยก่อนนะนะคะพี่น้องค่ะ เดินกลับค่ะพี่น้องไม่ตวนแสงแล้วค่ะ ไม่เจ็บตา เดินกลับค่ะพี่น้องบ่าวไม่รู้เดินอยู่ตรงไหน เวลามาก็ต่างคนก็ต่างเดิน ก็ชอบบางทีเขาก็หยุดดูดูโน่นดูนี่ หยุด ดูนั่นอยู่ข้างนอกนาก็เดินมาก่อน อากาศดีมากเลยค่ะพี่น้อง ตอนเช้าเช้า
Qua è quello là che ce n'è uno che vince.
เดินกลับ ไม่ได้เอาแว่นตาใส่กันแดดมานะเมื่อกี้ ก็เลยแสบๆตาค่ะพี่น้อง มองเห็นไปข้างหลัง ไม่ตวนแสงก็ดีนะ เดินกลับรีบๆบ่าว เอ่อ ส่งข้อความมาว่า เขาคอยอยู่ข้างหน้าแล้ว <laughs> ก็บอกเขาคอยอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะพี่น้อง เดินกลับค่ะ ข้าวนกนาก็เดินมาไกลอยู่ เกือบสุดอะเกือบสุดคลองค่ะพี่น้องค่ะ
Stabiel houden, hè? Ja.
En dan uh, de avond daarna.
ข้าวนกนาเห็นแล้วก็ยืนคอย เดินกลับ อากาศดีค่ะพี่น้อง
Just send me your lo- Just send me the damn location.
ก็ยืนคอยข้าวนกนาอยู่แล้วเขาก็ ไปถ่ายวิดีโอ <laughs> เขาไม่เห็นว่าข้าวนกนามาแล้ว <laughs> ตอนนี้เขาเห็นแล้ว เดินมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ Goed.
เนี่ย <laughs> สเปรก มาเที่ยว
Tot volgende keer bij Khawnorkna Netherlands.
มาเที่ยว มาเที่ยวกังหันลมครับ มาเที่ยวหมู่บ้านกังหันลม
See you next video.
<laughs> เดินกลับไปที่รถจอดค่ะพี่น้อง เรียบร้อย มาเดินเรียบร้อยแล้วก็ซื้อของซื้อของ คนเยอะมากเลย แน่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ
Kijk, Keer.
<laughs> ผมปลิวค่ะพี่น้อง เดินกลับ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องดูสิ ได้ของขวัญมา บ่าวซื้อของขวัญให้พ่อเขาค่ะพี่น้องค่ะ วันเกิดพ่อเขาแต่ข้าวนกนาไม่ไปหรอก ไม่สบาย เนี่ย ได้ของขวัญก็ห่อให้เรียบร้อยอะค่ะพี่น้องพวกแก้วพวกอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย ถึงบ้านแล้ว <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้สำหรับคลิปชวนพี่น้องไปเที่ยวที่ กินใดๆหรือว่าหมู่บ้านกังหันลมข้าวนกนาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้นั้น อย่าลืมนะคะพี่น้องกด ติดตามกด subscribe ให้ข้าวนกนาช่องข้าวนกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ